สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ SUZUKI CIAZ นะคะ 1.2 GL ABS Airbag นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2017 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋งอีโคคาร์ SUZUKI CIAZ สีดำสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างใสๆ พร้อมไฟตัดหมอกเพิ่มความชัดเจน คันนี้แถมแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะล้อแม็กโครเมียมขอบ 17 นิ้ว สามารถใช้งานยาวๆได้ทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวติดข้างตัวรถ มือดึงจับกรอบโครเมียมกันรอยสวยๆ กันสาดแท้รอบคัน ในส่วนของด้านท้ายมาพร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์ ไฟเบรกตรงกลาง ไฟท้ายสว่างๆสวยๆ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 2 จุด ด้านในห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งได้สบายๆ เบาะหนังทูโทน สีแดงดำ ใหม่ๆสะอาดๆ ทรงสปอร์ตโอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยพาวเวอร์ เครื่องเล่น DVD CD MP3 เกียร์ manual 5 สปีด มาพร้อมชุดแอร์แบ็กคู่หน้าป้องกันความปลอดภัย ระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 1,200 cc สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ ที่เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรีนะคะ และเพจเอกออโต้คาร์สระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของรถเอกออโต้คาร์มือ2กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ